เรื่องราวของเด็กช่าง ไอ้บ้า แกสถานะก็ไม่ดี แกต่างหากสถานะก็ยังไม่ดี นี่ไง มาสู้กันไหมล่ะ ก็มาดิ
สมาคมฮีโร่สำนักงานใหญ่
ผมได้รับรายงานจากจุดที่ตรวจสอบ
ต่อยเลย โอ้ โอ้
ก่อนอื่นที่เมืองคิว ฮีโร่ระดับ S สุนัขเฝ้า
ไอ้บ้าเอ้ย ลูกพี่ครับ ไป พาลูกพี่เราไปโรงพยาบาลก่อน นี่ ลงไปก่อนเลย มาดิว่า ตามลูกพี่พวกเรา
อ๋อ ถ้าเป็นคนคนนั้น
มาดิ
รายงานแบบนี้คงแปลว่า
โอ้ย
การเองจะเกิดอะไร
เจ็บเว้ย
แม้ว่าเขาจะเคลื่อนไหวอยู่แต่ในเมืองที่เดียว
โอ้
แต่ที่ผ่านมาเขาก็มีผลงานขับไล่สัตว์ประหลาดอยู่พอสมควรครับ
ก็ระดับ S นี่ไม่ว่าจะเป็นคนไหน
โอ้ ขาพลิกแล้ว ขาพลิก
ฮีโร่ระดับ A เฮฟวี่คอมปกติครับ จากเมือง H ฮีโร่ระดับ B มัชรูม และระดับ D ปกติครับ จากเมือง D ฮีโร่ระดับ A เคนจิสายฟ้า รายงานว่าหลังจากสัตว์ประหลาดยักษ์
นี่ไง
แม้กำลังฟื้นฟูแต่ก็ปกติ
เมือง D กับเมือง B ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ทางสมาคมจึงถูกตำหนิมาไม่นาน
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภัยพิบัติซ้ำสอง พวกเราจึงต้องคอยสังเกตการณ์อย่างใกล้ชิด และทำการสืบหาข้อมูลอย่างลับๆ
บ้าเอ้ย ฉันจะฆ่าแก โอ้ย จับเหวี่ยงเลย โอ้โห ไม่นะหัวหน้า นี่ไง สำหรับหัวหน้าของฉัน ฉันจะฆ่าแก เออ โอ้ โอ้ย โอ้โห หัวฉัน เฮ้ยพี่ พี่ตาติง ทำไม น้องชาย ผมเจอผู้หญิงคนนึงอะ โคตรสวยเลย พาพี่ไปดูหน่อยดิ เฮ้ย ไอ้ตาติงแม่งโคตรเถื่อนเลย จริงๆ ตามผมมา เนี่ยแหละ ผมเจอเปล่า มาดิว่า ผู้หญิงแบบเนี้ยไม่ชอบเลยว่ะ ช่วยผมด้วย ช่วยหนูด้วย มีคนมาต่อยหนู ออกไป ออกไป เฮ้ย อย่ามาต่อยน้องตูเหรอวะ โอ้โหย จะมาต่อยแบบเนี้ย ก็มาวัดดวงกันหน่อยดิว่า แม่งมีมีดด้วยว่ะ มาเลย มา มาดิ มาดิ ไอ้ตี โอ้ยตี โอ้โชคดีไม่โดน เนี่ย โอ้โอ้ ไอ้ตี ไม่ว่าไม่อยากตายเลย ยังไม่ตายเว้ย ไอ้ตีไม่ยังไม่ตายว่ะ งั้นว่าเราจัดการมันได้ ไอ้ตีลุกขึ้นลูก โอ้โห จะลุกขึ้นได้ยังไงดวงแดงขาวแบบเนี้ย ยิงเลย โอ้โห โอ้ย โอ้ย สวยแล้ว โอ้โห แม่งทะลุสามเลย กูยอมตายก่อนดีกว่า ยอมตายเลยว่ะ แม่งมีปืน แม่งมีปืน แต่ยังไงก็ทำอะไรมันไม่ได้ เออ มึงตายเถอะ อย่างน้อยพวกมึงก็ตาย กำลังจะใกล้ตายแล้วนะ มึงตายก่อนคนแรกไป ไป ก็มึง สูงมาหมดอะไรตอนนี้วะ กูเลย แม่งเป็นซัดกูเกือบตายเลย อย่างน้อยมึงก็ไม่ตายปะ เออจริงว่ะ งั้นกูก็ยังไม่ตาย ถ้ากูตายฝากลูกเมียกูด้วย ไม่เป็นไรว่ะเพื่อน อย่างน้อยมึงก็ยังไม่ตาย ถ้ามึงตายนี่แหละซวยเลย เออจริง เออ ซวยเลยเชี่ย หนีมันก่อนดีกว่า ไอ้เชี่ย แม่งมาเป็นแก๊งเลย ไหนวะ ไอ้เชี่ย แม่งมาเป็นแก๊งเลย ไอ้เชี่ย คือละ งั้นพวกเราหนีก่อนแม่ง มันมาเป็นแก๊งเลย แม่งโรงเรียนชาวนามาว่ะ โทรศัพท์มาดิ ไม่ได้เอาไปทำเลย โทรหาพวกกูเนี่ย ถ้ามึงไม่โทรหาเพื่อน พวกกู พวกมึงก็ตาย ตายไอ้ควาย ไม่ได้โทรกูเลย กูโทรหาเพื่อนกูก่อนแป๊บนึง เออ เพื่อน มาเลยว่ะ แม่งกูโดนรุม ได้เลยเพื่อน อย่างนั้นมันก็มาแล้ว มันไม่มานี่พวกเราตายกันหมดแล้ว โอ้ มาแล้วพวก บุกเลยเปล่าวะ บุกเลยดิ แม่งมาซะเป็นแก๊ง บุกเลย เมื่อไหร่จะถึงพวกมึงวะ แป๊บเดียวก็ใกล้ถึงแล้ว แม่งนี่พวกนั้นหายไปไหนวะ เอาเจอละ พวกกูมีมีด หมามีดไปเลย มีดแม่งไม่โดนกู มาเลย มาดิวะ มาเลย มาเลย เชี่ย พวกเราชนะแล้ว